ครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับMongRider99 นะครับ ตอนนี้ ได้เวลา รื้อ ชุดบนครับ เนื่องจากว่า น้ำมันเครื่อง ซึมรั่ว อาบ ฝาครอบวาล์ว นะครับ แล้วก็เลอะ ทั่วเครื่องยนต์เละเทะไปหมดนะครับ เป็น รถประจำตำแหน่งของมาเฟียครับเรารื้อชุดเครื่องเสียงออกหมดแล้วครับ แล้วก็ มาเฟียก็พึงพอใจมากนะครับเดี๋ยวเราจะ ซ่อมรถให้ท่านมาเฟียครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่กับMongRider99 วันนี้เรามา ถอด เปลี่ยนชุด ประเก็น ฝาครอบวาล์วนะครับแล้วก็ ซีล ปลอกหัวเทียนของ 3S Toyota เครื่อง 2,000 ออโต้ ขับหลังครับผม เดี๋ยวเราจะมาถอดเบาะก่อนนะครับ วันนี้เรามาถอดเบาะก่อนนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ถอดเบาะง่ายดายครับ กล่องครับเก็บกล่องก่อน ชุดกล่องเสร็จแล้ว เราก็จะถอด เดี๋ยวเราจะถอดตัวปิดรู เดิมทีมันจะเป็นสายไฟที่จะเอาเครื่องเสียงขึ้นมานะครับ ติดตรง power ทีนี้เราถอด เบาะด้านซ้ายออกแล้วนะครับ นี่ครับเยิ้มเละเทะหมดครับ เดี๋ยวเราก็จะไปถอดเบาะฝั่งคนขับ นะครับ รอชมนะครับ ตอนนี้เราถอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมา ไขควง เดี๋ยวนะครับ ปึ๊บปึ๊บชุดนี้ชุดนี้
แล้วเย็นก่อนป้าใช่ไหม เห็นว่าเป็นร้าน เท่านั้นแหละ ขับผ่านหูขาดหมดเลย ดีแล้วไง เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไร เบ๊ะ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  เจ้าเขินเลย เบ๊ะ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  เบ๊ะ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  เบ๊ะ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  มาป่ะ เฮ้ย นั่นมันฟันอะไรเนี่ย นั่นมันฟันอะไร เขามองดูสิหมามันคาบอะไร เอ้า นี่ฟันหมูหรือฟันหมา นี่มันฟันอะไร อะไร กินอะไร กินอะไร เฮ้ย เฮ้ย
จุกรูจุกรูโอ้โหจุกรูจุกรู
อะ
เมื่อไรจะรู้เมื่อไรจะเอา ดูดีๆอย่างนี้ต้องตีเขา
อะ
เราถอดมันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับเละเทะเลยครับพี่น้อง มันซึมมันรั่วมันกระจายไววอด เราต้องรื้อชุดใหญ่แล้วนะครับ จัดไปครับ อยู่กับMongRider99นะครับ ทีนี้เราต้องถอดคอยครับ
มันเขี้ยวอ่ะ
ใช้หกเหลี่ยมนะครับ ถอด น้ำมันเครื่องเยิ้มกระจุยกระจายหมดเลยครับ เราต้องมาซ่อมบำรุงแล้วนะครับตอนนี้ ได้เวลา ฟิตเครื่อง เครื่องก็จะวางค่อนข้างจะแคบนะครับ ก็จะทำยาก ไม่ใช่ง่ายๆครับ รื้อครับรื้อครับ ตอนนี้เรารื้อก่อนครับ โอ้โห สกปรกมากครับ ขอบอก เละหมด เดี๋ยวเราจะต้อง รื้อ ชุดไฟ ตอนนี้เราถอด ได้หมดแล้วครับ แต่ว่า พอ มาดูแล้วปุ๊บ มันยังถอดฝาครอบวาล์วไม่ได้ครับ ติดครับ ต้องหย่อนเครื่องลงครับ นะครับ ก็รู้แล้วว่า ปะเก็น ขาดครับ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาด ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วค่อยประกอบเข้าไปครับผม ขอบคุณครับ นี่เราก็ประกอบใส่ ซีลยาง ฝา ครอบวาล์วเครื่อง 3S ครับ จากการ ล้าง ขัดสีฉวีวรรณนะครับ เป็นที่เรียบร้อยใส่วาล์ว อากาศหายใจ นะครับใหม่ นะครับ เพราะว่ามันหัก แล้วก็ มันซึมด้วยครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปใหม่นะครับ ปึ๊บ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  ก็ ถือว่าฝาสูบมันก็ค่อนข้างเก่านะครับ เราล้างได้ประมาณนี้ครับ นี่ครับ โตโยต้า 3S เจ้า by MongRider99 หรือชุดฝาครอบวาล์ว นะครับ เพื่อจะเปลี่ยนซีล ปะเก็น ฝาครอบวาล์วเครื่อง 3S นะครับ เป็นที่เรียบร้อย รื้อมาได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ รื้อด้วยความทุลักทุเลนะครับ เนื่องจากว่า เครื่อง ยกลงยากครับ เราก็ต้องใช้ความสามารถ อย่างล้นหลาม นะครับ เพราะเครื่องมันจะชิด กับตัว กระบะรีไลน์นะครับ เนื่องจากว่าเรายกเครื่อง standard 1,100 นะครับ เครื่องของรีไลน์ครับ ยกทิ้งตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ เพื่อวางเครื่อง 3S จะได้แรงครับ แรงแรง เครื่อง 3S แรงอยู่แล้ว นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ ประกอบครับประกอบ แล้วก็ทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันครับผม เจอดมเจอดมเจอเดอ เราประกอบ ชุด ฝาครอบวาล์ว เครื่อง 3S เป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยการรัด ชุด ที่เป็นซีล แต่ละสูบนะครับอันนี้คือเปลี่ยนใหม่นะครับเพราะอันเดิมมัน กรอบแข็ง ซึมรั่ว นะครับก็ซื้อมาใส่ตกอันละ50 บาท 4 อัน200นะครับ แล้วก็ รัดเข้าไปนะครับให้แน่นแต่ละสูบนะครับ แล้วก็ใส่ประเก็นชุดใหม่ ลงไปด้วยนะครับ เปลี่ยนก็เปลี่ยนให้ครบชุดไปเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาประกอบ ต่อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องล้าง ภายนอกนะครับ มันเคอะกรัง สกปรกไปหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ทีนี้เราก็จะมาประกบ ชุดวาล์ว หรือเปล่า พอ
ได้แล้ว เฮ้ย
ล้าง
เก่งจัง
ล้างพวกนี้ เอาถุงมาครอบไม่ให้น้ำเข้า
น้อยดับแล้วทำไมไม่ดับน้อยรีบ <laughs> สติไม่มีเลยเมื่อกี้
เอาฝาครอบ
ปิดนี้ยัง
พอแล้ว ตอนนี้เราก็ ฉีด ล้างน้ำยา ล้างเครื่องครับ ฉีดให้ทั่วครับผม เรา จะมาประกอบ ยกเครื่อง ขึ้นแท่นจับ กับคัสซี ยางแท่นเครื่อง นะครับ เพราะว่าคันนี้เขา เชื่อม ชุดจับ แท่นคัสซี เอาไว้นะครับมันก็เลยทำให้ ถอด ขึ้นลงยาก service ค่อนข้างจะยากนะครับ ก็ เดี๋ยวเราวันนี้เรามา จัดการครับ จะต้องประกอบ ชุดจับชุดเกียร์ออโต้ โดยออฟฟี่ครับ
ทำไมมันไปอย่างนั้นนะพี่
วันนี้ออฟฟี่เขาจะดำเนินการจัดให้ครับ
ไม่ไปอย่างเงี้ย พี่มีไขควงไหม
นี่ครับ เอาขึ้นว่าเอาขึ้นนิดหนึ่งว่า
เดี๋ยวก่อนนะพี่
ขึ้นไหม
ตอนเนี้ยเผามัน ต้องดึงเผาให้ผมอะ
ดึงยังไง
ดึงมา
บันเทิงแล้วเอาฟิ ติด ใส่
ไหม M1 คือพี่มอง M1 ใช้ไหม3 นิ้ว
ใช่
ห้องผู้ใหญ่
ต้อง
ห้องไหนเนี่ย
ประกอบกรองครับ
นี่นะเนี่ย28บวก2 M ผู้ใหญ่
ครับ
นมที่หลัก
มียัง
นมที่หลัก M ผู้ใหญ่28บวก2
เอาตัว tester แถมให้เขาหน่อยก็ได้อันสองอันอ่ะ
ตัวไหนนะ
ตัว tester
เตอร์ในห้องมีเหรอ
มีเยอะแยะเลย ห้องฝั่งซ้ายอ่ะ
ห้องซ้าย
ใช่รวมอยู่กับพวกของเด็กอ่ะ tester เด็กอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทดูครับ นี่ครับ มีสวิตช์พิเศษ ล็อกครับ เรียบร้อยครับ แล้วนะครับ เราดำเนินการปิดเครื่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ปรากฏว่า ตอนนี้เราเปลี่ยน ประเก็นซีล วาล์วปั๊มน้ำเครื่อง 3S เป็นที่เรียบร้อย นะครับ แล้วก็ประกอบ เข้าไปแล้วก็ลองเติมน้ำนะครับ ปรากฏว่า น้ำไม่รั่วแล้วครับ ไม่มีรอยน้ำรั่วแล้วครับ โอเคครับ สุดจริงกระดิ่งแมวครับ เดี๋ยวเรามาลองครับ ว่า ซีลวาล์ว ปั๊มน้ำ จะทำงานปกติไหม ลองสตาร์ทเครื่องดูครับ น้ำปกติ เครื่องหลวม